สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับคุณครูดนัยนัทนะครับในรายวิชาดนตรีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ครับเรื่องของดนตรีพื้นบ้านกับสังคมไทยครับ ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับนำเสนอแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีในฐานะมรดกของชาติครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อแรกเลยเข้าใจและอธิบายแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านในฐานะมรดกของชาติครับข้อ2ครับนำเสนอแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านในฐานะมรดกของชาติครับส่วนข้อสุดท้ายครับตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของดนตรีพื้นบ้านนั่นเองครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง แนวทางและวิธีการในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านนั่นเองครับ เข้าสู่บทเรียนกันเลยครับนักเรียนดูจากภาพนะครับภาพแรกนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย บุคคลในภาพกำลังทำอะไรครับ ตอบครูได้ไหมเอ่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ครับถือเครื่องดนตรีด้วย ทำอะไรครับเก่งมากครับเล่นดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานนั่นเองครับ แล้วบุคคลในภาพเนี่ยนักเรียนเห็นไหมสังเกตดูนะครับเขาอยู่ในช่วงวัยใดเอ่ย วัยใดครับเก่งมากครับเป็นวัยเด็กเป็นวัยเยาวชนนั่นเองนะครับแล้วนักเรียนทราบไหมว่าจากภาพนี้นักเรียนจะมีแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างไร จากภาพนี้เราทำยังไงได้บ้างครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ครับ ถูกต้องครับปลูกฝังการเล่นดนตรีพื้นบ้านให้กับเด็กและเยาวชนนั่นเองครับ ดูภาพต่อไปเลยนะครับจากภาพว่าทำอะไรกันเอ่ยครับนักเรียนบุคคลในภาพกำลังทำอะไรครับ ตอบครูได้ไหมครับเก่งมากครับเขากำลังร่วมกิจกรรมดนตรีในชมรมนะครับ และนักเรียนทราบไหมครับว่าบุคคลในภาพนี้อยู่ในช่วงระดับการศึกษาใดครับ เขาโตขึ้นมาเนาะเขาโตขึ้นมาแล้วเป็นวัยใดครับตอบครูได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับเป็นวัยมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับแล้วจากภาพนี้นะครับนักเรียนทราบไหมว่าเราจะมีแนวทางในการส่งเสริมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างไรครับจากภาพนี้เราเป็นอย่างไรบ้างครับ จัดตั้งชมรมดนตรีพื้นบ้านเพื่อเป็นชมรมที่สืบทอดและก็เผยแพร่ความรู้นะครับเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านนั่นเองนะครับหลายๆมหาวิทยาลัยก็จะจัดตั้งชมรมดนตรีพื้นบ้านกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมและอนุรักษ์ด้วยนะครับ ดูภาพต่อไปเลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ภาพนี้ บุคคลในภาพกำลังทำอะไรครับ เห็นไหมเอ่ยเขาถือเครื่องดนตรีเขามีอะไรมีกลองยาวอยู่ในมือด้วยใช่ไหมเขาทำอะไรกันอยู่ครับ บรรเลงกลองยาวแห่นาคเก่งมากครับ ถูกต้องครับเขาก็เห็นไหมข้างหลังมีคนกำลังนับเป็นนาคเป็นพระนะครับกำลังจะอยู่ในพิธีบวชนะครับ แล้วนักเรียนทราบไหมว่าบุคคลในภาพนี้เขาอยู่ในช่วงวัยใด ต่างจากภาพก่อนหน้าเลยใช่ไหมเรามีวัยเด็กวัยเยาวชนวัยระดับมหาลัยอันนี้ภาพเป็นวัยใดครับ ถูกต้องครับเป็นวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนทราบไหมว่าจากภาพนี้เนี่ยเราจะมีแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างไรครับ จากภาพนี้เราทำยังไงได้บ้างครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเราครับ ใช่ครับ ถูกต้องเก่งมากๆเลยครับ นักเรียนเราก็นำดนตรีพื้นบ้านเนี่ยไปบรรเลงกับประเพณีต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆนะครับของชุมชนเพื่อเป็นการเผยแพร่ไปในตัวครับ ดูภาพต่อไปกันเลยครับเขาทำอะไรกันเอ่ยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเขากำลังรำอะไรครับเขาทำอะไรกันครับ นักเรียนตอบครูได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับเขากำลังแสดงดนตรีพื้นบ้านนั่นเองครับ แล้วแสดงในโอกาสใดสถานที่ใดนักเรียนลองดูสถานที่ที่เขาเขียนว่ายังไงครับ เก่งมากครับ กิจกรรมวิชาการที่โรงเรียนนั่นเอง แล้วจากภาพนี้เขาแสดงกิจกรรมวิชาการที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนคิดว่าภาพนี้มันเป็นจะมีแนวทางอย่างไรในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านครับ จากภาพนี้ เราทำยังไงได้บ้างครับ ตอบครูได้ไหมเอ่ย ถูกต้องครับเก่งมากเลยเราก็จัดการแสดงดนตรีพื้นบ้านในงานสำคัญต่างๆ ของชุมชนของโรงเรียนของหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็จัดให้เยาวชนเนี่ยได้เข้าไปร่วมได้แสดงออกบ่อยๆนะครับ ภาพนี้ครับนักเรียนลองดูภาพนี้นะครับ บุคคลในภาพกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย มีคนนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีคนกำลังทำอะไรแสดงดนตรีอยู่นะครับ ถูกต้องครับเก่งมากเลย เขากำลังฟังอบรมดนตรีพื้นบ้านกันนั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนทราบไหมครับว่าบุคคลในภาพเนี่ยอยู่ในช่วงวัยใดเอ่ย วัยใดเอ่ย ถูกต้องครับเป็นวัยเด็กและเยาวชนนั่นเองนะครับ แล้วจากภาพนี้นักเรียนคิดว่าเราจะมีแนวทางในการส่งเสริมในการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเราอย่างไรได้บ้างครับ ถูกต้องครับเยี่ยมมากครับเราก็เชิญวิทยากรเนาะเชิญครูดนตรีที่มีความรู้ความสามารถในดนตรีพื้นบ้านเนี่ยให้ท่านมาถ่ายทอดความรู้ ให้ท่านมาเผยแพร่ดนตรีพื้นบ้านให้กับเด็กและเยาวชนให้เข้าใจได้เรียนรู้กันนั่นเองครับ ดูภาพต่อไปเลยภาพต่อไปเลยเป็นไงบ้างเขาทำอะไรกันเลยเขานั่งใช่ไหมนั่งเรียนดนตรีกันอยู่ เก่งมากครับเขากำลังฝึกปฏิบัติดนตรีมีคนตอบครูเสียงดังฟังชัดเลยว่าเขากำลังฝึกปฏิบัติดนตรีถูกต้องเลยครับแล้วนักเรียนทราบไหมว่าเขาเป็นวัยใดในภาพนี้โตหรือยังเอ่ยเขาอยู่ในช่วงวัยใดครับ เก่งมากครับก็เป็นเด็กและเยาวชนนั่นเองนะครับแล้วจากภาพนี้นักเรียนเนี่ยคิดว่าเราจะมีแนวทางในการส่งเสริมในการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเราอย่างไรได้บ้างครับ มีใครตอบครูได้ไหมเอ่ยจากภาพนี้ เรามีแนวทางอย่างไรบ้างครับเก่งมากครับเราก็จัดกิจกรรมเข้าค่ายสิครับเนาะเข้าค่ายเป็นการส่งเสริมเป็นการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเรานะครับให้กับเด็กให้กับเยาวชนเนาะเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะให้เขาเห็นคุณค่าของดนตรีพื้นบ้านของเรานั่นเองครับ ดูจากภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะครับนักเรียน จากภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม มีคุณครูใช่ไหม มีนักเรียนใส่ชุดนักเรียนด้วยเขาทำอะไรกันครับเก่งมากเลยครับเขากำลังเรียนดนตรีครับถูกต้อง แล้วนักเรียนทราบไหมว่าบุคคลในภาพนี้อยู่ในช่วงวัยใดในสถานที่ใดเอ่ย นี่เป็นสถานที่ที่ไหนนักเรียนพอลองดูสิครับจากภาพนี้เป็นที่ไหนเอ่ย เก่งมากครับ เป็นภายในชั้นเรียนในห้องเรียนนะครับและคนในภาพก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนนั่นเองเป็นนักเรียนนะครับจากภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่าจะมีแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างไรครับจากภาพนี้เราทำยังไงได้บ้างครับเป็นการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเราครับเก่งมากเลยนะครับก็คือจัดให้มีการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านนะครับให้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนให้อยู่ในชั้นเรียนนะครับแล้วก็เป็นการปลูกฝังคุณค่าความเป็นดนตรีพื้นบ้านรู้คุณค่าท้องถิ่นนะครับให้กับเยาวชนให้กับนักเรียนนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของแนวทางและวิธีในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านกันเลยนะครับนักเรียนข้อแรกเลยครับนักเรียนปลูกฝังการเล่นดนตรีพื้นบ้านให้กับเด็กและเยาวชนเห็นไหมก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพมานะเราตอบคำถามจากภาพจะเห็นไหมว่าเขาจะเน้นไปที่เด็กและเยาวชนนะครับ ข้อต่อไปเห็นไหมครับถูกต้องเลยครับเก่งมากมีคนพูดขึ้นมาว่าจัดตั้งชมรมดนตรีพื้นบ้านเพื่อเป็นชมรมที่สืบทอดเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านนั่นเองครับ ข้อต่อไปนะครับนำดนตรีพื้นบ้านไปบรรเลงในงานประเพณีต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ดนตรีพื้นบ้านของเราด้วยครับ อีกข้อหนึ่งนะครับครับถูกต้องเลยครับจัดแสดงดนตรีพื้นบ้านในงานสำคัญต่างๆนะครับในชุมชนในโรงเรียนในหน่วยงานต่างๆนั่นเองครับ เดินทางยังไม่หมดนะครับเมื่อกี้มีอะไรอีกครับเก่งมากครับแล้วก็นำวิทยากรใช่ไหมครับนำวิทยากรเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านนะครับมาถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับเด็กและเยาวชนให้เข้าใจให้ได้เรียนรู้กันนั่นเองครับ ใช่ครับข้อต่อไปถูกต้องเลยมีคนตอบมาว่าให้เข้าค่ายใช่ครับเราก็จัดกิจกรรมให้เข้าค่ายครับเข้าค่ายดนตรีพื้นบ้านเป็นการส่งเสริมนะเป็นการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านไปในตัวและทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเขาเห็นคุณค่าดนตรีพื้นบ้านนะครับข้อสุดท้ายใครตอบครูได้เอ่ย ถูกต้องแล้วครับก็คือจัดการเรียนการสอนดนตรีพื้นบ้านให้ไปอยู่ในชั้นเรียนอยู่ในบทเรียนนะอยู่ในชั้นเรียนเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ซึมซับคุณค่าของดนตรีพื้นบ้านนะคะให้เห็นความเป็นมาของท้องถิ่นให้เห็นความสำคัญของดนตรีพื้นบ้านของท้องถิ่นตัวเองนั่นเองครับ นักเรียนครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมคิดวิเคราะห์นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์สรุปความสำคัญของการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านของเรานะครับโดยให้นักเรียนสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะครับดังนี้เลยครับ ครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะครับไปร่วมกันคิดวิเคราะห์เลยครับ นักเรียนครับหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะครับว่าความสำคัญของการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านเนี่ยจะสรุปออกมาเป็นอะไรได้บ้างเรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนตอบมาจะตรงกับแนวคำตอบหรือใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ อันแรกเลยครับแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของความเป็นชาตินะครับ อันที่2ครับหล่อหลอมให้เกิดความสมานฉันท์ของคนในชาติครับอันที่3ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของดนตรีพื้นบ้านครับและอันสุดท้ายดนตรีพื้นบ้านได้รับการทำนุบำรุงสืบสานต่อไปนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วนะครับ ครูก็จะสรุปความรู้ความเข้าใจร่วมกันกับนักเรียนเลยนะครับ ดนตรีพื้นบ้านเป็นมรดกของท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนควรร่วมมือกันส่งเสริมอนุรักษ์ และสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปยังเยาวชนรุ่นหลังครับ ต่อไปเป็นคำถามพัฒนาการคิดนะครับ นักเรียน ข้อแรกเลยครับ การอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านส่งผลต่อประเทศชาติอย่างไรครับ ตอบครูได้ไหมเอ่ยใครตอบครูได้ไหมครับ เก่งมากครับทำให้ชาติไทยมีดนตรีที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมนั่นเองครับ คำถามข้อต่อไปเลยนะครับ นักเรียน มีวิธีใดบ้างครับในการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านที่ทุกคนปฏิบัติได้ นักเรียนคิดออกไหมเอ่ยคำถามข้อนี้เก่งมากมีคนตอบมาแล้วนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราก็ไปชมหรือไปร่วมกิจกรรมการแสดงดนตรีพื้นบ้านทุกๆ ครั้งที่เรามีโอกาสนะครับ ข้อต่อไปเลยครับ ถ้าดนตรีพื้นบ้านได้รับการส่งเสริมและอนุรักษ์เนี่ยจะมีผลดีอย่างไรครับ ตอบครูได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับทำให้ดนตรีพื้นบ้านได้รับการสืบสานและก็เป็นมรดกสู่เยาวชนรุ่นหลังต่อไปนั่นเองครับ ต่อไปเป็นภาระงานและชิ้นงานนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนเลือกภาพกิจกรรมดนตรีพื้นบ้านนะครับ ที่ชื่นชอบมาคนละ1ภาพนะครับ แล้วให้นักเรียนเขียนอธิบายว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยมีแนวทางในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างไรนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนเลือกมาแล้วนักเรียนคิดวิเคราะห์แล้วนะครับ นักเรียนก็บันทึกลงไปในแบบบันทึกทางด้านขวามือเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนลงมือปฏิบัติชิ้นงานเลยครับ นักเรียนครับหลังจากที่เราปฏิบัติชิ้นงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันนะครับ แนวทางและวิธีการในการส่งเสริมอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านนะครับ มีหลากหลายวิธีมากนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และสืบทอดนะครับ ให้ดนตรีพื้นบ้านนั้นยังคงอยู่ และเป็นที่รู้จักสืบไปอย่างเยาวชนรุ่นหลังนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ทำชิ้นงานมาแล้วนะครับ นักเรียนครูก็จะให้นักเรียนนะครับนำเสนอผลงานของตัวเองที่ทำมานะครับ ทางช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ครูและเพื่อนๆนะครับ ร่วมกันประเมินและก็ให้ข้อเสนอแนะเป็นการพัฒนาผลงานนักเรียนให้ดียิ่งๆขึ้นต่อไปอีกครับ นักเรียนนำเสนอผลงานได้เลยครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องแนวทางและวิธีการในการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านไปแล้วนะครับ นักเรียนครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และนักเรียนก็สามารถนำผลงานที่นักเรียนทำมาหลาย ๆ คนทำมาได้เยี่ยมมากเลยนะครับนำไปเผยแพร่ต่อในช่องทางโซเชียลมีเดียของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram ที่นักเรียนมีนะครับนำไปเผยแพร่เป็นการต่อยอดองค์ความรู้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับครูดนัยนัทในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ